จ้า
อืม วันนี้ผมแอดชัดนะได้มีโอกาสได้มาถึงบ้านพี่ฟ้าเลย หลังจากพี่ฟ้านี่ไปเที่ยวตอนก่อนปีใหม่นะครับ
ไปเที่ยวลาว
ไปที่ไปปีใหม่ แล้วก็กลับมาหลังปีใหม่นะครับ ก็ได้ไปวัดวารามหรือว่าไปขอโชคขอลาภไปทำบุญมาที่ต่างประเทศซะด้วยนะครับ อืมไม่แล้วก็กลับมาแล้วก็เห็นว่าพี่ฟ้าได้ฝันแล้ว ว่าไปจากที่นู้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ฝันดี พี่ฟ้าฝันดี กลับจากลาวแล้วเนาะ
ครับ
เออทีนี้พี่ฟ้าก็อธิษฐาน คือบอกว่าตัวเองอะลำบากก็ว่าอย่างนี้เนาะปูหนูลำบากจังเลย
อ่า
ที่อยู่ที่กินก็ไม่มีแล้วก็ว่างี้เนาะ
นะ
อาศัยเช่าห้องเช่าอะไรก็อยู่
วิวสวยวิวสวย
เออแกก็เลยมาเข้าฝันพี่ฟ้าเนาะ
อืม
ตอนแรกแกพาไปเที่ยวอยู่ พาไปเที่ยวไปบ้าน ที่ไปน่ะมันจะเป็นไอ้ไม้สักหมดเลยนะ บ้านเหมือนบ้านทรงไทยอ่ะ
อืม ครับ
เออ สวยมากเลยนะ แกะสลักแบบลวดลายมีแต่พญานาค แกะข้างขวาข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ครับ
เออ แล้วขึ้นไปแบบว่าของเส้นไหว้อะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะ มีพวกกล้วยพวกผลไม้ของอะไรเยอะแยะเลย เออ ปู่แกบอกว่าอยากได้อันไหนก็หยิบไปลูก
อืม ครับ
แกว่าอย่างนี้เนาะ เออ พี่ฟ้าก็เลยหยิบกล้วย กล้วยหอมน่ะ หวีหนึ่ง
อืม
บอกปู่หนูขออันนี้เด้อ เออ เอาไปเถอะลูก แกว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ อืม
เออ แล้วก็บอกเดี๋ยวปู่ปู่พาไปเที่ยวบ้าน แกว่างี้ ไปหาน้ำหาท่ากินกันก่อน ไปกินข้าวกันก่อน แกก็พาขึ้นไป อีตอนตอนเราเดินไปน่ะ มันเป็นศาลเล็กๆเนาะ กระไดบอกอ่ะปู่หนูจะขึ้นยังไงนี่ มันเล็กจังเลย หนูก้าวไม่ได้หรอกก็ว่างี้เนาะ เออนามึงเหยียบขึ้นไปก่อน แกว่างี้เนาะ
อ๋อ
เออ เราก็เหยียบ เหยียบขึ้นไป มันเหมือนแบบเป็นไงอะ ศาลตาศาลยายอะไรอย่างเงี้ย ที่เราเห็นนะเออ
ลักษณะนั้นเลย ครับ
พอ พอเท้าเราแตะโดนบันไดเท่านั้นแหละ มันกว้างอะ
นะฮะ
เออ มันใหญ่อะ มันเหมือนบ้านคนเลยเราก็ว่างี้เนาะ
อ๋อ พอเราไป
เออ
ก้าวไฟฟ้าก้าวแตะขึ้นไปก็เหมือนขยายบ้านขึ้นมา
เออพอแตะโดนแบบโดนกระไดอะ เออ
ใช่
แบบเหมือนโดนกระไดศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ใหญ่ บอกอุ้ย มันใหญ่ไปได้ยังไงวะ เราก็ว่าอย่างงี้เนาะ เออ เราก็เดินขึ้นไป แกบอกให้ขึ้นมานั่งกินข้าวกินน้ำก่อน แกว่างี้ เราก็ขึ้นไปนั่งคุยกับแก
อืม
คือคุยพักใหญ่ๆแล้ว พอคุยกันเสร็จอะไรกันเสร็จเราก็จะกลับ
อืม
แกก็ถามว่างวดที่แล้วหวยมันออกอะไรวะ แกถามเราเนาะ
ฟ้าก็เล่าให้ฟัง
อ๋อ เราก็บอกว่า งวดที่แล้วน่ะ มันออกแปดเก้าระวังงี้
ครับ
เออ เดี๋ยวปู่ให้อีกตัว แกก็กระซิบบอก แต่แกไม่ให้เราพูด
ครับ เออ แกบอก
เออ
แกแกบอกห้ามบอกห้ามให้พี่ฟ้าพูดเลย
อ่า ไม่ให้พูด
ครับ
แกไม่ให้เราพูด
ทำไมแกถึงห้ามว่าไม่ให้พูด
ไม่รู้ แกบอกว่าเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนหรือยังไงนี่เนี่ย แต่แกก็ไม่บอกอะไรเรา
ครับ
เออ แกก็แกก็กระซิบบอก แต่เดี๋ยวพี่ฟ้าจะเขียนให้
อ๋อ
<laughs> เออ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะเขียนเป็นตัวเลขให้
ใช่
คือว่าเราไม่พูดแล้วกัน
คือเราไม่พูดมาเป็นตัวเลขว่า เขียนว่าให้อะไรเหมือนทุกๆคลิปเนี่ย พี่ฟ้าจะบอกก่อนว่าปู่เขาให้ตัวนี้นะ
ใช่ใช่อ่า
อะไรอย่างนี้นะ
อ่า แต่อันนี้แกถามมางวดที่แล้วมันออกอะไร
อืม
เราก็บอกแก
อ๋อ ครับ
เออ งวดที่แล้วนะมันออกแปดเก้าแล้วว่างี้
อันนี้เราพูดได้
อ่า อันนี้คือเราคุยกับแก
ครับ
แกบอกเออเดี๋ยวปู่ให้ใหม่ แกว่างี้นะ
อืม
มันก็ไม่หนีอันเก่าหรอก แกว่างี้
อืม
เออ
แล้วก็เลยบอกว่าไม่ต้องพูด
เออ แกบอกไม่ต้องพูด
แกก็เขียนให้
อ่า
เขียนให้พี่ฟ้า
ใช่
อ๋อ ปู่ปู่แกมีชื่อไหมฮะ
พ่อปู่แกชื่อพ่อปู่อะไร แกบอกบอกในฝันนะ แต่พี่ฟ้าลืม
อ๋อ
แกเรียกแทนตัวแกว่าปู่อย่างนั้นปู่อย่างนี้ แต่เราไม่รู้ว่าแกชื่อปู่อะไร
อืม แกแต่งตัวมาลักษณะยังไงฮะ
แต่งเป็นแบบใส่ชุดพราหมณ์อะ
อืม
ชุดพราหมณ์มีหนวดมีเครา
ครับ
เออ แต่ผมงอขาวโพลงเลยนะ
อ๋อ อันนี้มองเห็นรูปเป็นหน้ามีตาอะไรคุยกันมานี่เออเหมือนเราคุยกันอย่างนี้เลย
นั่งคุยกันแบบอย่างนี้เลย เออ
อ่า
แกก็เรียกให้มากินข้าวกินอะไรก่อน แกว่าอย่างนี้ เออ
เออ
ก็บอกมากินข้าวกันเด้อ ผลไม้เยอะแยะลูก แกยังว่าอย่างนี้ ผลไม้เนี่ยเหมือนแบบว่าเขามาไหว้อะเนาะ เออ แบบใครมาก็มาไหว้มาอะไรเงี้ย พวกกล้วยพวกผลไม้ แต่หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีนะ
อ่า มีจะเป็นพวกผลไม้
เออมีแต่พวกผลไม้เนี่ยเยอะมากเลยเออ
ของหวานขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม อย่างนี้แสดงว่าปู่ปู่ปู่ท่านเขียนให้กี่ตัวบ้างครับพี่ฟ้า
แกเขียนให้สามตัวเด้อ
แกนั่งสักพักหนึ่งแกจะบอกว่าเอาข้าไปซื้อสามตัวไป
ไม่คนลงกันหมดแล้ว เหลือพี่ฟ้าคุยกับแกสองคน
อ่า เอามีคนไปด้วยเหรอเยอะไหม
คนเยอะในนั้นนะเขาบอกเดี๋ยวรอคนลงให้หมดก่อน เดี๋ยวปู่ให้แกว่างี้
อ่า ครับ
พอคนลงกระไดกันหมดแล้ว
ครับ
แกก็ฝักมือมามา เข้ามานี่ แกว่างี้เนาะ
ครับ
เออ แล้วแกก็เขียนเลขให้
อื
พี่ฟ้าบอกโอ้ยสาธุพ่อปู่
ม
ขอให้ลูกได้ตรงๆหน่อยเถอะ
ครับ
ลูกลำบาก ลูกไม่เอาอะไรมากมายแล้ว แค่หมดหนี้หมดสินก็ว่างี้เนาะ
อืม
พี่ฟ้าบ่นทุกวันไง แก แกก็คงรำคาญหรือไงไม่รู้
ใช่ครับ
เออ แกก็เลยมาเข้าฝันเราเนาะ
ครับ
เออ แกก็เลยมาบอกเลย
เนี่ย นี่เนี่ยแกเขียนให้เลยสามตัวสองตัวเลย
อ่าอันนี้อันนี้แกเขียนให้ สามตัวเลยเนี่ย
อืม
ลองไปหาซื้อดูกันเอา
ครับไม่พูดนะฮะจุจุไว้ก่อน
อืมอันนี้ไม่พูด
ครับ
อันนี้ให้อ่า
ผมก็จะไม่เอ่ยว่าเลขอะไรท่านดูเอา
ใช่ ให้ดูกันเอาเองนะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็แคปหน้าจอกันไว้
อ่าเนี่ยแหละคือมาตรฐานแล้วครับ
แต่ข้างล่างเนี่ยพูดได้ เนี่ยสองตัวล่างเนี่ยเก้าสองเนี่ยมายังไง
อ่ะ
อันนี้พี่ฟ้าไปลาวเอามาฝาก พี่ฟ้าเห็นเลขมันลอยที่ต้นไม้สีแดงๆเลย
แต่ปู่นี่ให้แค่สามตัว
ใช่ แกให้แค่นี้ แกเขียนให้แค่นี้
อ่าอันนั้นปู่นะ
อ่า
อันนี้คือในความฝันของปู่นะครับกับกับพี่ฟ้าที่ไปเจอที่แกไป
ใช่ ประเทศลาว
ที่พี่ฟ้าไปเที่ยวที่สปปลาวมา
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้เห็นที่ต้นไม้
อืม
แม่ชีน่ะ แกนั่งสมาธิอยู่
ครับ
เออ แล้วพี่ฟ้าก็เดินแบบจะไปไหว้แกนั่นแหละพี่ฟ้าก็เงยไปเห็นที่ต้นไม้ไง
ฮะ ครับ
ลอยเห็นตัวแดงๆเลย
อืม
เออ
แม่ชีตัวเป็นๆนี่แหละฮะ
เป็นๆเลย
อืมคือท่าน
ก่อนจะเห็นเลขนี้เราฝันเห็นแกก่อน
ครับ
แกมาจูงมือ แกบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แกว่าอย่างนี้
ฝันฝันที่ลาวเลย
ใช่ คืนแรกที่ไปเหยียบลาวเลยนี่
ครับ
เออ เนี่ย อันเนี้ยขวัญเห็นแล้วถึงได้มาได้เลขตัวนี้ไง
อืมครับอืม
แกพาไปแล้วแกเดินข้ามน้ำแกก็หายไปเลย บอกอ้าวตายหาแล้วกูจะกลับยังไงหนีวะก็ว่างี้เนาะ
อันนั้นคือในความฝัน
จ้า สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเด้อ <laughs> เลยมาหลายวันแล้ว
อืม ครับ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีชัยถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะไม้
อืม
แม่ชีน่ะ แกนั่งสมาธิอยู่
ครับ
เออ แล้วพี่ฟ้าก็เดินแบบจะไปไหว้แกนั่นแหละพี่ฟ้าก็เงยไปเห็นที่ต้นไม้ไง
ฮะ ครับ
ลอยเห็นตัวแดงๆเลย
อืม
เออ
แม่ชีตัวเป็นๆนี่แหละฮะ
เป็นๆเลย
อืมคือท่าน
ก่อนจะเห็นเลขนี้เราฝันเห็นแกก่อน
ครับ
แกมาจูงมือ แกบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว แกว่าอย่างนี้
ฝันฝันที่ลาวเลย
ใช่ คืนแรกที่ไปเหยียบลาวเลยนี่
ครับ
เออ เนี่ย อันเนี้ยขวัญเห็นแล้วถึงได้มาได้เลขตัวนี้ไง
อืมครับอืม
แกพาไปแล้วแกเดินข้ามน้ำแกก็หายไปเลย บอกอ้าวตายหาแล้วกูจะกลับยังไงหนีวะก็ว่างี้เนาะ
อันนั้นคือในความฝัน
ขอบคุณค่ะ